แนวคิดการทำคลิปจากช่อง VN Motor คือการพาผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ ช่องนี้จะเน้นการรีวิววิเคราะห์และอธิบายคุณสมบัติของยานพาหนะรุ่นใหม่ๆทั้งในภาคพลเรือนและภาคการทหาร โดยมุ่งเน้นให้ข้อมูลเชิงลึกและเข้าใจง่ายเพื่อให้ผู้ชมได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อมกัน วันนี้เราจะมาพูดถึง Saab JAS 39E F Gripen รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก การพัฒนาไกรเพนรุ่น E F นั้นเป็นการต่อยอดจากความสำเร็จของไกรเพนรุ่นก่อนหน้าโดยมีการปรับปรุงสมรรถนะหลายด้านทั้งเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวระบบเรดาร์และอาวุธยุทโธปกรณ์ ในแง่การออกแบบไกรเพน 39E F ยังคงรักษาความเป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบาแต่ทรงพลัง รูปทรงที่เพรียวบางและปีกแบบแคนาดอทำให้มีความคล่องตัวสูง สามารถเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็ว และเหมาะสำหรับการสู้รบทั้งระยะใกล้และระยะกลาง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้รองรับการซ่อมบำรุงที่สะดวกและใช้เวลาน้อย ทำให้มีความพร้อมรบที่สูง ด้านเครื่องยนต์ไกรเพนรุ่น E ใช้เครื่องยนต์ General Electric F414G ที่ให้กำลังขับเคลื่อนสูงกว่าเดิม ช่วยให้มีความเร็วสูงสุดมากกว่าแมท 2 และยังคงรักษาประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดี เมื่อรวมกับน้ำหนักโครงสร้างที่เบาและระบบอาวุธที่ล้ำสมัยทำให้ไกรเพน E F กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาดเครื่องบินรบสมัยใหม่ ในส่วนของระบบอาวุธไกรเพน E F ถูกออกแบบมาให้รองรับอาวุธที่หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบ ระบบที่น่าจับตามองคือ Meteor missile ซึ่งมีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูง ช่วยเพิ่มศักยภาพของไกรเพนในการสู้รบระยะไกลอีกทั้งยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงและระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัย ระบบเรดาร์เป็นอีกจุดเด่นของรุ่น E F โดยติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่น Raven ES05 ที่มีความสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำ สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันและยังต้านทานการรบกวนสัญญาณได้ดี เทคโนโลยีนี้ทำให้ไกรเพนสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ห้องนักบินของไกรเพน 39E F ก็ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น มีจอแสดงผลขนาดใหญ่ระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า Fly by Wire และระบบควบคุมด้วยเสียงในบางฟังก์ชัน การจัดวางอุปกรณ์ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับการรบสมัยใหม่ที่ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมาก การออกแบบนี้ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและลดภาระในการควบคุม อีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไกรเพนที่พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการรบกวนเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม การปล่อย countermeasure หรือระบบเตือนภัยที่ช่วยให้นักบินรู้ตัวได้ทันเวลา สิ่งเหล่านี้ทำให้ไกรเพนเป็นเครื่องบินที่มีความสมดุลระหว่างการโจมตีและการป้องกัน ประเทศที่เลือกใช้ไกรเพนต่างชื่นชมในความคุ้มค่าเพราะค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่อชั่วโมงนั้นต่ำกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่น ในขณะที่ยังคงสมรรถนะที่ทัดเทียม ทำให้หลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมศักยภาพทางอากาศแต่มีงบประมาณจำกัดหันมาพิจารณาไกรเพนอย่างจริงจัง ไกรเพน E F รุ่นปี 2026 ยังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศการสนับสนุนภาคพื้นดิน หรือแม้แต่การลาดตระเวนเครื่องบินสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธและระบบได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการในภารกิจ เทคโนโลยี Data Link ก็เป็นอีกจุดแข็งที่สำคัญไกรเพนสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์บัญชาการ ทำให้การปฏิบัติการร่วมกันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นและเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบ เมื่อมองในภาพรวม Saab JAS 39 E F Gripen รุ่นปี 2026 จึงเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัย ประสิทธิภาพความคล่องตัวและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวแม้จะมีขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรบหนักอย่าง F-15 หรือ Su-35 แต่ก็สามารถท้าทายได้ด้วยเทคโนโลยีและการออกแบบที่ฉลาด สำหรับผู้ที่ติดตามโลกของอากาศยานไกรเพน E F จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลายประเทศกำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารในอนาคต และนี่ก็คือการรีวิวสเปคและคุณสมบัติของ Saab JAS 39 E F Gripen ปี 2026 จาก VN Motor หากคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา